สอง หนึ่ง แอคชั่น
โอ้ย บักเบส มึงน่ะมันบักขี้ตม มันบ่สมเขาดอก เขาเป็นดาวอยู่บนฟ้าพุ้น ให้ฟังความอ้าย อย่าไปเกาะแกะกับเขา เซาซะ เฮานี่มันขี้ข้อขี้ตม มันบ่สมกับก้อมันคำดอกน้อง
โอ้ อ้ายเอ้ย เขาฮักข่อยคือหยังนี่ บ่เห็นบ่เบิ่งแน่นี่ เขาเอานาฬิกาให้ข่อย เจ้าเบิ่งแน่ เดี๋ยวเขากลับมาหาข่อย เชื่อนี่
โอ้ย กลับมาอีหยัง มึงซังบ่เจียมตัวเด้น้อ กูอุกอังเด้ นำน้องนี่ เบิ่งแน่นี่ สังกะสีเฮานี่ ของเขามันกระเบื้องนี่หำ
บ่เป็นหยังดอก ผสมกันไปมันก็ได้
อย่าเอาชีวิตเปื้อนตมเปื้อนโคลนนั่น ไปแอบเอื้อมดอกฟ้า ให้มึงเซาซะ ให้ฟังความอ้ายเด้อเบส ให้ฟังความอ้ายเด้อล่ะเด้อ
บ่ บ่ บ่เชื่อดอก ข่อยบ่เชื่อเจ้าดอกอ้าย ข่อยถ่าเขาอยู่ เขาก็ถ่าเขาคือกันล่ะ เชื่อข่อยโลด
กูสร้างว่าอุกใจนะมึงเถอะเนาะ เบสเอ้ย มันบ่สมเขาดอกล่ะ เชื่ออ้าย
คัท
อ้าว เอาเหล้าคืนมา เหล้าคืนมา โอ้ย
65 เอาไปใส่
ไปต่อ
เดี๋ยวขอเก็บก่อน